ได้เลยนะครับ กินกันตามสบายนะครับตามใจชอบเลยนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ โอ้โห เสียบุญธรรมนะครับศรีวันนะครับชงเหล้าให้ผมจะวางยาผมอะไรผมหรือเปล่าดูนะครับ
เลือดตำรวจไม่ขอโอ้
วันจะวางยาอะไรกูเนี่ยแต่ก่อนไม่เคยชงเหล้าให้กูกินนะ
อวดความเก่ง ไม่เป็นนักเลงเที่ยวเบ่งที่ไหน
เฮ้ยชงให้น้าบ้างเดี๋ยวน้า
ฝึก และยามเรียนก็เพียรด้วยความตั้งใจ
เช้าเย้าแย่กันนิดๆหน่อยๆนะครับถือว่าเราเพื่อนกัน
สู้อดทนข่มใจ ให้เป็นคนด
ไอ้ป่ามาแล้วทุกคน
ี
คอมเมนต์ไปที่ป่านะครับไอ้ป่ากอดคอไอ้โก้มานะครับโอ้เพื่อนกันนะครับดูไอ้ป่ามาแล้วนะครับเมามาแต่ไกลนะครับ
เลือดตำรวจไม่คลายสีจางชมพู ใจ นั้นนักสู้ไม่หลบไม่หน
เสียปะนะครับแห่งสำราญราชนะครับเป็นจราจรีมา 28 ปีนะครับตอนนี้มีเงินเก็บอยู่ประมาณ 28 ล้านครับ 28 ล้านได้ปีละล้านนะครับเสียปะ นะครับแล้วก็ไม่เคยกินเหล้าไม่เคยสูบบุหรี่นะครับเพิ่งมาตอนมีลายนี่ครับเพิ่งมากินเหล้าตอนมีลายนี่ครับ แต่ก่อนนี้ไม่เคยออกนอกบ้านนะครับเสียปะ พอมีลายนะครับตอนนี้ต้องเรียกเสียนุ เรียก
รู้สึกเก่าๆ
ใครจะติดต่อไปร้องงานไหนบอก
ครับ เพลงนี้ ให้ฟัง แบบซึ้งๆหน่อย คิดถึง บางอ่อนทักมอนให้ตอนพี่โบ ความหลังเจ็บปวด หลังบวชเธอนั้น เปลี่ยนใจ ลืมสิ้นสัญญา ที่ว่ารักจริงรอได้ แล้วเจ้า ทำไม เปลี่ยนใจวันออกพรรษา คิดถึงบางอ่อนอุ้มหมอนให้ตอนพี่บวช หลงคุยโอ้ อวดหลังบวชจะเข้าวิวาห์
เอาแสงเข้ามาแสงเดี๋ยวให้ทุกคนนั่งเอาพยับครับเข้ามานะครับทางโน้นเข้ามา ครับผมมา
ตั้งมันนี้บันทึกวิดีโอ ใช้ไปอยู่
อ้าว เราจะนับ1 ถึง 3นะครับแล้วเราชูมือเฮ้ดังๆ1 2 3เฮ้102สู้ สู้ สู้ นะครับ เดี๋ยวครับขอให้ทุกคนนะฮะเก็บภาพนี้ไว้เป็นที่ ทั้งหมดเอามือขวาฮะกดไลค์กดไลค์ เอาละครับ ภาพนี้นะครับจะเป็นภาพที่ตึงตราประทับใจเราไม่เคยรวมพวกเราได้ไม่เคยรวมครอบครัวเราได้ถึงขนาดนี้นะครับ ตอนนี้พวกเราทุกคน1 2 3เฮ้ ขอภาพทีนิด เฮ้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมได้ข่าวมาว่าแววว่าตอนนี้ชาตะรูปะของเรา กำลังจะมาถึงจะรอไหม ถ้ารอพวกเรามาร่วมกันร้องมาร์ชภูธร6ตรงนี้ได้ไหม ขอเพลงครับซาวดนตรีครับ ช่วยกันร้องครับเพื่อรอเพื่อนเราคนหนึ่งซึ่งเขามีความตั้งใจที่จะมาสมเกียรติชาตะรูปะครับ ชูเกียรติชาตะรูปะนะครับ
เบียบและวินัยสุขศักดิ์พร้อมไป ด้วยดี เพื่อศักดิ์ศรีของเราไม่มีเสื่อมคลาย เอ้าใครเขาจะเกลียดชัง ช่างเพราะว่าจับเขา
มาลองด้วยมาลองด้วยน้องรุ่น 23 นะครับ
เรารัก ของเราถือว่าไม่ดี
น้องรุ่น 23 นะครับภูธร6น้องด้วย
ใครทำผิดคนใด กฎหมายให้จับทันที เพื่อให้ไทยนั้นมีล้วนความมั่นคง เลือดตำรวจไม่คลายสีจากชมพู ใจนั้นนักสู้ไม่หลบไม่หนี และวินัยสูง
เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน
คิดถึงคนรักชุ่มชูใจให้ตื่นฟื้นโอ้ฝันอยู่ทุกค่ำคืน ในคืนที่มีแสงจันทร์ อ่อนหวาน
เอาความฝันใฝ่
เป็นไงเพื่อน
ส่องเราไว้ที่ปลายฟ้า
แน่นอนอยู่แล้ว
เดินทางผ่านสายทานเวลาขอให้ศรัทธาอย่าลืมลางเลือน รอแสงสว่าง อรุณรุ่งรางไม่เยือนฝากใจไว้กับแสงดาวเดือนก็ให้ไม่เยือนเธอในนิทรา
ตบมือเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ
มาไกลที่สุด
ขออนุญาตนะครับขอได้พักผ่อนแล้วครับ
แม่สายครับ เดี๋ยวเพื่อนก็ต้องไปพักผ่อนครับ โอเค โฆษก เฮ้ยโฆษก
โน้นว่าไงครับ
ภาคหกของใส่ไม่มีใครขึ้นว่ะดูท่าทาง
ไอ้ข้างหลังโน้นว่าไงครับที่ยืนกลุ่มกันอยู่นะครับ 4,000 บาท ยกมือเหรอ เท่าไหร่นะ ไพวัน 4,500 บาทครับ 4,500 บาท
4,500
ได้ครับ
ก็บอกแล้วก่อนเลี้ยงรุ่นปีหน้า ผมอุตส่าห์เปิดประเด็นไปแล้ว พอดีผมจะทำบุญเลี้ยง ทำบุญบ้านผมจะเอาไปเลี้ยงแขกเนี่ยเลี้ยงคุณนั่นแหละถ้าผมเชิญนะ ขออภัยนะครับ แต่ถ้าใครไปก่อนก็อาจจะเปิดก่อน
เอ้ท่านประหลัดครับผมว่าไม่เหมาไอ้นี่ไปสัก10,000เลยล่ะ มันหมดจบไปเลยนะ ขวดเบลเลอร์เบล่านี่คนไปเยอะนะถ้าพวกเราไปทั้งทีมเนี่ยกินมันหมดเร็วนะ เราไปทั้งกองร้อยเพราะเราไปด้วยใจรักในแบ็คเลเบล
ขวดนี้เป็นไฮไลท์นะครับ
อ่ะขวดสุดท้าย
6,700
6,700 ขวดนี้ถ้าไปซื้อจริงๆราคานี้ไม่ได้นะครับ
ราคานี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า
กี่ลิตรเอ่ยชีวัต
เป็นราคาหิ้วนะครับอันนี้ราคานี้เป็นราคาหิ้วนะครับ 4.5 ลิตรนะครับ
เปิดราคาที่
เสียดุลว่าไงครับเสียดุล
7,000
เสียดุลอันนี้ว่าไงครับ7แล้วครับ
มีคนเปิดไปแล้วฮะ 7,000 บาทครับ
ชีวาสลีกันนะครับ 4.5 ลิตร ขาตั้งนะครับ
ราคาทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะ
6,700 นะครับ
6,700
ทุนอยู่ที่ 6,700 จะให้รุ่นสักเท่าไหร่ดี
7,000 เสียดุลครับ
7,500
7,000 บาทครับ
7,500 ครับ
7,500 บาท
เป็นราคาเคาะครั้งที่หนึ่งนะครับ
เอาแล้วครับ
7,500
ก็สู้มาสิ 7,500
สมเกียรติยิ้มบอก 8,000 เสียดุลว่าไงครับเสียดุล
8,000 สมเกียรติ 8,000 ครับ สมเกียรติ 8,000
เสียดุลครับ ตอนนี้อยู่ที่ 8,000 แล้วครับ โอ้
เอาไหม
เดี๋ยว
ว่า
8,000นั่นแหละนะ 8,100
8,100 ก็ 8,100 เสียดุล
เสียดุลบอกว่าขอ 8,100
ขึ้นทีละ500ครับประท้วงมาแล้วครับ
มีประท้วงครับขอขึ้นครั้งละ500เป็น 8,500 นะครับ
1,500
8,500 นะครับเสียดุล
เสียดุล 8,500
บอกโอเค
มีใครให้มากกว่า 8,500 ครับ
เกียรติ 9,000
โอ้โหสมเกียรติให้ 9,000 ครับ มีใครให้มากกว่า 9,000 ไหม
กูยังไม่เห็นหมวดหนึ่งชนะกูเลยเนี่ย
เท่าไหร่แล้วนะ
9,000
9,000 นับครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งนับดิ
ไม่รู้ล่ะอยากขายอ่ะ
อ้าวได้ เดี๋ยวผมส่ง
9,000 นับครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ
ขอทีมงานเข้ามาเคาะหน่อยครับทีมงาน
มีใครให้มากกว่า 9,000 ทางโน้นยอม จะยอมทำไมอ่ะ 9,000 นับครั้งที่สองมีไหมครับ ขอเวลานอกให้เวลานอก
อ้าว ขอเวลานอกนิดนึงขอคุยนิดนึงนะครับ
เขากำลังคุยกันอยู่ 9,000 นับครั้งที่สอง
9,000 นะครับตอนนี้อยู่ที่ 9,000 เสียดุลว่าไงฮะ
9,000
9,500 เสียดุลบอก
9,500
9,500
9,500 ครับเสียดุลบอกว่า 9,500 ใครให้มากกว่า 9,500 มั้งครับ
ถามเมียก่อนบอลเข้ายัง
9,500 นับครั้งที่หนึ่ง 10,000 บาท
10,000 บาท
โอ้โหมาแล้วครับใครเอ่ย
เกียรติ
บุญธรรม
บุญธรรม บุญธรรมหนึ่ง
สมเกียรติสมเกียรติ สมเกียรติครับ 10,000 บาท
ให้กดไลค์กดไลค์ ข่าวดีครับ นั่งเงียบๆเห็นเพื่อนประมูลกันก็กอดอกไว้กอดอกไว้ นะครับ นะฮะนั่งเงียบๆเสียเฉาก้วยครับ บอกว่าเอาให้เขาไปไม่เป็นไร ผมบริจาคให้รุ่นนะครับ 5,000 บาท บอกว่าคือ เห็นเพื่อนนะครับว่านี่นะครับเลยอยากจะมอบเงินสดให้นะครับ ขอเชิญเสียเฉาก๊วยมอบเงินสดนะครับ
ขอเสียเฉียวก้อยครับ
5,000 บาท
ประธานคนใหม่มารับเลยครับประธานคนใหม่
ขอเชิญประธานคนใหม่ครับผม
เอาประธานไก่ครับ
ประธานไก่อยู่นะครับประธานไก่ ประธานไก่ครับ
ครับประธานไก่ครับ
ขอไพวันก็ได้นะครับผม
อ่ะประธานไก่ไม่อยู่
ขอไพวันครับผม
ขอประธานไพวันครับ เฉาก๊วย กินแฟนกินวันนี้ อร่อยไปถึงแฟนอีกคนหนึ่ง ไม่ต้องห่วงเลย
เฉาก๊วยไฮโซนะครับ
ครับ
ที่ปกเทปนะครับก็มีนะครับ แล้วก็ในลายรุ่นมีนะครับแม่บ้านอยากมีรายได้
ใครอยากมีรายได้ซื้อแฟรนไชส์นะฮะ
ครับ
ลดราคา
ครับ
ช่วงนี้เรามารับฟังเสียงเพลงเพราะๆจากทีมงานสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะผมขออนุญาตเป็นพิธีกรแทนนะฮะเพราะว่าเพื่อเป็นความเพื่อให้กระชับแล้วก็ให้ทั่วถึงนะฮะ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆทุกคนนะฮะหลังจากพิธีการทุกอย่างก็คง เพื่อนจะเข้าใจนะครับพูดมากก็ว่ามึงทำไมพูดมากเลยขออนุญาตแค่นี้ครับเพลงต่อครับถ้าไม่มีใครร้องผมร้องนะครับ นะเอา ดนตรีขึ้น โอเคเอาจัดให้ตามคำขอนะครับ
<laughs> เบื้องต้นหัวเราะก่อน ยังครับยังครับยัง ครับยัง เบื้องต้นหัวเราะก่อนครับ เห็นหน้าผมแล้วบอกว่าสาวจันทร์ก็กบสาวจันทร์ก็กบ มันผิดไปแล้วครับ สู่ AEC แล้วครับ ผมจะร้องเพลง อะไรวะ Have you ever seen the rain อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะ แต่คุณฟังก่อนก็แล้วกัน ครับครับขอบคุณครับคุณชาโน เนี่ย ไอ้คุณชาโนเนี่ยเป็นผู้จัดการฝ่ายเลขาหลีครับฟังครับ Have you ever seen the rain หากจะลาเจ้ายัง ก็ไม่เห็น ไม่ จำเป็นแล้วต้องพาเขา มาบอกเหตุผล แก กูบอก พอแล้ว ละหัวใจคน ไม่ห้ามเหตุผลเธอ ว่าสักคนจะรักกันอย่างไร ขอเธอไว้ให้สงสารหัวใจ คนไปเบิดทาเพียงได้ยินข่าวเจ้าเดี๋ยวสนใจ บอกเลิกอายบอกง่ายๆว่าจบกันบ่ต้องสรรหาคำมึงบ้านมา เว้า เย้
เลือกตำรวจไม่ขอโอ้อวดความเก่ง ไม่เป็นนักเลงเที่ยวเบ่งที่ไหน ฝึกและยามเรียนก็เพียรด้วยความตั้งใจ สู้อดทนข่มใจให้เป็นคนดี เลือดตำรวจไม่คลายสีจางชมพู ใจ นั้นนักสู้ไม่หลบไม่หนี ระเบียบและวินัยสูงสักพร้อมไว้ ด้วยดี เพื่อศักดิ์ศรีของเราไม่มีหวั่นไหว ใครเขาจะเกลียด